สวัสดีค่ะ ใกล้งานวันเกิดอากงแล้วนะคะทุกคน ปีนี้นะคะ งานวันเกิดอากงตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยา สองห้าหกสี่ จ้า วันเกิดของอากงนะคะ จะอยู่หลังวันไหว้พระจันทร์ของทุกปีจ้า ใครที่เปิดหนำเอียงหรือปฏิทินนะคะ เห็นว่าวันไหนเป็นวันไหว้พระจันทร์นะ หลังวันไหว้พระจันทร์หนึ่งวันคือวันเกิดอากงนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะงานวันเกิดอากงแล้วนะคะ อุ๋มอิ๋มเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีคำถามว่าหนูจะไหว้อากงยังไงดี ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ ไปศาลเจ้าได้ไหม หรือไหว้ที่บ้านได้ไหม วันนี้อุ๋มอิ๋มก็มีคำแนะนำนะคะ มาบอกกับทุกๆคนนะคะว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะ อุ๋มอิ๋มขอแนะนำในส่วนของที่ไหว้ที่บ้านก่อนนะคะ สำหรับใครก็ตามที่มีหิ้งแบบอุ๋มอิ๋มแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นหิ้งเล็กหิ้งใหญ่ หรือจะมีอากงแค่รูปเดียว หรือจะมีอากงแค่องค์เดียว จะจำนวนเท่าไหร่ไม่จำกัดนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่มีไม่ต้องกังวลนะ สามารถไปไหว้ที่ศาลเจ้าได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกเลยพี่อิ๋มเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงอากงนะ แต่ถ้าไปได้ไปเถอะ รับรองเฮงแน่ๆ ของไหว้นะคะที่สำหรับใช้ในการไหว้อากงนะคะ ในช่วงฮุกโจ้วแซนะ จะต้องมี หนึ่ง ผลไม้ ห้า อย่างค่ะ ผลไม้ ห้า อย่างนี้นะคะ จะเป็นแอปเปิ้ล สาลี่ กล้วยหอม สับปะรด องุ่น แก้วมังกร หรือลูกท้อได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะว่าจะสะดวกเป็นอะไร แต่ว่าเป็น ห้า อย่างนี้นะคะ ต้องมีจำนวนคู่ จำนวนคี่ไหมคะพี่อิ๋ม แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แต่ขอให้ครบ ห้า อย่างเป็นอันว่าโอเคแล้ว อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือขนมจันอับค่ะ ขนมจันอับนะคะ เป็นขนมมงคล ซึ่งนิยมมากนะคะในการใช้ในการไหว้เจ้า อย่างที่สามค่ะ ซิ่วท้อ ซิ่วท้อก็คือซาลาเปานั่นเอง แต่ว่าเป็นซาลาเปาที่เป็นรูปลูกท้อนะคะ ด้านในก็จะเป็นไส้ถั่วไส้เผือก ซึ่งเป็นเจเหมือนกันนะคะ และอย่างที่สี่ค่ะ ส้มสี่ลูก หรือส้มแปดลูก สามารถมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แต่ว่าเพื่อความมงคลเนาะ วันนี้อุ๋มอิ๋มก็จะบอกแบบเต็มสตรีมชุดใหญ่ไปก่อนเลย แล้วอย่างที่ห้านะคะก็คือขนมอีค่ะ ขนมอีนะคะก็คือขนมบัวลอยหรือขนมสาคูที่เอาไปต้มแล้วแล้วก็ใส่น้ำแดงนะคะ เขาเรียกว่าขนมอีค่ะ อย่างที่หกนะคะ ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงต้ม หรือถั่วลิสงอบ อบอบที่เป็นในถุงก็ได้นะคะ สามารถแกะแล้วก็ใส่จานได้เลย อย่างที่เจ็ดนะคะ ลูกอมค่ะ ตอนนี้อุ๋มอิ๋มแปลกใจมากเลยนะคะ แต่ไปเจอที่ศาลเจ้าที่สิงคโปร์มาค่ะ ก็เพิ่งรู้ว่าเขามีให้ถวายลูกอมด้วย อืม ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ และอย่างที่แปดนะคะ ก็คือน้ำชานั่นเอง น้ำชาจะเป็น หนึ่งถ้วยแก้วสวยๆ หรือ สามถ้วยเป็นแก้วเล็กๆ ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ อย่างที่เก้านะคะ ก็คือพวงมาลัยหรือแจกันดอกไม้ค่ะ สะดวกแบบไหนวางแบบนั้นได้เลย อย่างที่สิบนะคะ ก็คือ กระดาษเงินกระดาษทองสำหรับไหว้เจ้าค่ะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ อย่างที่ สิบเอ็ด คือชุดเผาค่ะ ชุดเผานี้จะเป็นชุดที่สำหรับใช้ในการไหว้อากงโดยเฉพาะนะคะ จะเป็นชุดไหว้ไต่เสี่ยฮุกโจ้วเลยค่ะ อย่างที่ สิบสอง นะคะ นั่นก็คือเหล้าบ๊วยค่ะ หรือว่าโหงวเกพ้วยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ จะเป็นแบบไหนก็ได้ สะดวกแบบไหนก็ได้
อย่างที่ สิบสาม นะคะ เจฉ่ายค่ะ ประกอบด้วยเห็ดหอม เห็ดหูหนู ดอกไม้จีน วุ้นเส้น และฟองเต้าหู้จ้า ทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องครบนะคะ แต่ถ้าครบก็แปลว่าชุดใหญ่เลย ของทุกอย่างนะคะ สามารถจัดวางหน้าหิ้งได้เลย สามารถเรียงตามรูป หรือสามารถเรียงตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือของทุกอย่างนะคะสำหรับชุดใหญ่จัดเต็มนะสำหรับใครที่มีงบน้อยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ส้มสี่ลูก พวงมาลัยหนึ่งพวง น้ำชาหนึ่งขวด จบเลยค่ะ เท่านั้นเอง แนะนำว่าควรจะมีโต๊ะวางไหว้นะคะ ซึ่งจะใช้วางของไหว้ทั้งหมดที่พี่พี่อุ๋มบอกไป สิ่งที่เราจะใช้ปูโต๊ะนะคะ ถ้าที่บ้านมีผ้าแดงสามารถใช้ผ้าแดงได้ แต่ถ้าใครไม่มีผ้าแดงนะคะ ก็สามารถซื้อเทียงเถาจี้ที่ตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปนะคะ เพื่อที่จะมาปูสำหรับไหว้เจ้าได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอู้หายไม่ได้จริงๆ พี่อุ๋มอิ๋มสามารถหาผ้าปูโต๊ะที่สวยๆนะคะ สามารถปูได้เลยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าบ้านไหนสะดวกแบบไหนของไหว้ต่างๆเนี่ยจะถูกเรียงลำดับตามรูปนี้เลย และเวลาที่เราจะไหว้นะคะ ควรจะเป็นเวลาก่อนเที่ยง ถือว่าเป็นเวลาที่มงคลมากค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ติดขัดจริงๆ พี่อุ๋มอิ๋มว่าไหว้ได้ค่ะ จะไหว้ตอนไหนก็ได้ ขอแค่เราตั้งใจที่จะไหว้นะคะ อิ๋มเชื่อว่ายังไงอากงเขาก็รู้เนาะ เราก็รับรู้ได้สำหรับใครนะคะที่ไม่มีองค์อยู่ที่บ้าน อยากจะไปไหว้ที่ศาลเจ้า ก็สามารถไปร่วมงานที่ศาลเจ้าได้เลยนะคะ ตามศาลเจ้าต่างๆเนี่ยจะมีชุดไหว้อยู่แล้วไปที่ศาลไหนปฏิบัติตามกฎของศาลนั้น ถือว่าเป็นอะไรที่มงคลที่สุดแล้วค่ะ แค่เรานำตัวเรานำใจเรานำความศรัทธาไป แล้วเราก็ไปอธิษฐานที่หน้าศาลเจ้านะคะ ยังไงอากงรับรู้แน่นอนค่ะ หลังจากได้ลิสต์ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวไหว้ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่มีกระถางเทพอยู่แล้ว หรือบ้านไหนที่ไม่มีกระถางเทพแยกนะคะ อุ๋มอิ๋มให้แนะนำซื้อเลยค่ะ มีไว้สักหนึ่งอันนะคะ เวลาที่เราไปศาลเจ้าไหน เกิดเราได้ผงธูปกลับมา เราจะได้ใส่ไว้ในกระถางเทพนี้ก็จะเพิ่มพลังไปอีกจ้ากระถางเทพนะคะ ควรจะแยกระหว่างกระถางเทพกับกระถางพระ เราไม่ควรจะใช้รวมกันนะคะ กระถางเทพสามารถใช้เป็นเทพรวมกันได้ไหมพี่อุ๋มอิ๋ม ได้ค่ะ จะเป็นอาป้ากวนอูเจ้าแม่กวนอิม อากงเห้งเจียได้ค่ะ สามารถใช้รวมกันได้สำหรับเทพนะคะ แล้วพอเรามีแล้วใช่ไหม หลังจากที่วางโต๊ะเรียบร้อย จุดธูปสิบหกดอกค่ะ ถือว่าเป็นวันเฮงจุดเลย ขออธิษฐานนะคะว่าวันนี้เป็นวันฮุโจ้แซ อยากจะขอนำของมงคลทั้งหลายเนี่ยมาไหว้อากงนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา อยากจะมาขอบคุณอากงที่ตลอดปีเนี่ยช่วยปกปักคุ้มครองดูแล เมตตามาตลอดเลย และอยากให้อากงเนี่ยช่วยเมตตาเราต่อไปนะคะ อยากขอพรอะไรนะคะ ขอเลยจ้า แต่อย่าลืมนะ ขอข้อที่สำคัญที่สุดก่อน และถ้าคุณขอข้อนี้ขอทุกที่ทุกที่ทุกที่เหมือนกัน โอกาสที่จะสำเร็จมีมากเลยจ้าคำขอพรนี้นะคะ จะต้องไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนครอบครัวหรือตัวเรานะคะ ควรเป็นคำขอพรที่เกิดประโยชน์ และอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเนาะ ลองดูนะคะทุกคน ปีนี้จะเฮงกันแล้วแหละ ในช่วงฮุดโจ้แซนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่อยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ยังไงก็อยากให้ลูกหลานอากงทุกคนนะคะไหว้อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อของแล้วนำกลับมาไหว้ หรือการที่เราจะไปไหว้ตามศาลเจ้านะคะ อยากให้ทุกคนนะคะช่วยดูแลตัวเองเพื่อผ่านสถานการณ์โควิดนี้ไปให้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ แล้วก็ขอให้ขอพรสำเร็จทุกประการในช่วงฮุดโจ้แซนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ